อันนี้เครื่องเสียงไรติด ติดแต่เวลามีงาน
อืม
เครื่องเสียงอยู่
โอ้รถมา อันนี้ทอล่มเนาะ
ครับตอนลมครับ
ทอล่มแล้วบีบแตรผมฟังนะ ไหนตรงไหนล่ะ นี่ก็เจ้าของรถเราครับ แล้ว ไอ้ตัวไหนปั่นลม
ผมอัดเอาครับไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นอัดเอา
ฮะ ได้จังมือ คือแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่ ไม่ได้ซื้อมอเตอร์ครับไม่ได้ซื้อมอเตอร์
โอ้นี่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 รถเรายังคือเลยครับผมท้าย แปด เค เบิ่งเลย รถไถเดินตามเนาะ
ครับไปครับ
อ่าโอ้ยหัวจะเกตเนาะ
โอ้เครื่องเสียง
อันนี้
ของวุ้นโกได้เครื่องเสียง
อยู่ไหน
อยู่บ้านนะครับของอยู่บ้าน
อืมถอดไว้เห็นปะ
ครับตอนไว้แล้วมีเงินได้ไปเฮขึ้นเครื่องปีเดียวหลายปีแล้วล่ะ
แค่เครื่องเคลือบ
ครับ ขึ้นเครื่องก็ไปเฮ
นี่สวิกเรา อันนี้อย่างเนี้ยไว้จำอย่าง
อันนี้เม็ดสองลูกอันนี้ครับไอ้ไดชาร์จนี่ผมใส่
อ๋อไดชาร์จ
ใส่ไอ้เม็ดสองลูก
ครับ
อันนี้ผมขอขอใส่ซาเล้งอีกอันนึงอยู่อันนึง
ซาเล้ง
ไอ้ชาร์จผมก็ใส่ มันใส่ก็ได้เฝ้าเฝ้าบดออกเว้นมากเลยถอดออก
อืม
ไอ้ไดชาร์จครับ
ครับ
ไดชาร์จ
นี่ครับ รถไถสิ่งแล้วรถไถเดินตามยังนี่ล็อกล็อกป้าแตก
ล็อก ล็อกประชาแตกเขียนอันนั้นตัดออก
อ๋อ
ล็อกประชาแตก
ไอ้ที่เป็นเต้นเต้นใช่ไหม
ครับนั่นนั่นนั่น ครับนั่นนั่น
ไอ้เต้นเป็นข้อกันนะ
ครับ
ไอ้ที่เป็นหุ้นน่ะนะโอ้ย
นั่นนะครับเขาเลียนแบบเขาเลียนแบบเขาเห็นแบบ
โอ้เรียนแบบครับครับนี่อย่างอย่างงามเลย
อันนี้ตัดออกไว้ประชาแตก
อันนี้ไดชาร์จเนาะ
ครับ
นี่ครับไดชาร์จ
ผมใส่สองลูกแม็กสองลูก
มันใส่สองลูกอันนี้ถอดถอดไว้เนาะ
ครับ พาวเวอร์ที่โต
เพราะว่า power ที่โตของรถยนต์บ่
ครับ ของรถยนต์ครับที่ที่เสียงรถยนต์ สองสอง
ที่โอ้ ไอ้ยะ ผม เห็นบีบแต่นะดังเลยแวะมา นี่ครับบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว <laughs> เห็นรถแปลกๆคนนี้เลยเลยเฮ็ดกับ
ผมมีแต่หกล้อกันแล้ว
อืมโอ้คือครับนี่เจ้าของรถเรา ทีมงานอย่างครับนี่ทีมงานอยู่ไหนอยู่สาย สายโท
ไอ้ตัวหนึ่งเหนือครับ
สายโทหนึ่งเหนือตรงนี้เนาะ
ครับเสาหาเสาหา
เสาหา อันนี้ถอดคอกมาขนเฟี้ยงบ่
ครับ
ขนฟางครับผม นี่นำคลิปมาฝากครับผม มาแบบเห็นข้างข้างเลย โอ้ยเข้าใจเห็ดเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูกลไกนะนี่เป็นแตรครับ แต่ แต่ลมตอมานี่ครับ แล้วก็หมออันนี้เป็นหมอ น่าจะเป็นถัง ถังแก๊สหรือถังเติมแอร์เนี่ย ก็ผมว่าบ่ถังแก๊สกับถังเติมแอร์ครับเติมเติมลมมาแล้วก็มาบีบตรงนี้ครับเห็นไหม นี่นะครับผม ครับสุดยอดเลยครับ นี่เอามาฝากสมาชิกครับ นะคลิปนี้ผมไม่ตัดต่อนะครับ เอาแบบ ดิบๆครับผม แปด เค ให้ดูเลยชัดๆเต็มๆครับ โอเคนะครับถ้าชอบสไตล์แบบนี้เดี๋ยววันหลังจัดให้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ